จากมุมมองทางด้านนโยบายต่างประเทศต่างๆนะครับไปที่ความคิดเห็นของชุมชนไทยที่มีต่อการเลือกตั้งในสหรัฐครั้งนี้บ้างนะครับโดยคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์ได้รวบรวมความเห็นคนไทย จากรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับเกี่ยวกับประเด็นหลังการเลือกตั้งมาเสนอให้เราฟังกัน
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากให้คนที่มีแนวคิดที่แตกต่างจากแนวคิดเดิมๆเข้ามา ปกครองบ้านเมืองดูก็ปรากฏว่า
ครับคุณนิรมนสุจิตโตสกุลผู้มีสิทธิเลือกตั้งสหรัฐเชื้อสายไทยวัย 71 ปีจากเมืองฮันติงตันบีชในเขตออเรนจ์เคาน์ตี้รัฐแคลิฟอร์เนียสะท้อนความเห็นส่วนตัวกับ VOA Thai หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นตัวแทนชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันคว้าชัยในการเลือกตั้งสำเร็จนะครับและเตรียมก้าวสู่ทำเนียบขาวบริหารประเทศอีก 4 ปีคุณนิรมนซึ่งอาศัยในอเมริกามานานกว่า 20 ปีคาดหวังว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในแง่ดีอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจนะครับ
ต้องเห็นผลการเปลี่ยนแปลง ในเร็วๆวันนี้เขาเป็นนักธุรกิจเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยที่จะ ทำให้ช้า คือถ้าเราเศรษฐกิจดีน่ะโอกาสที่จะช่วยเหลือคนจนน่ะรับรองถึงแน่ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี บางอย่างเนี่ย มันก็ตัดเอาไปบางอย่างให้ไปเอาเศรษฐกิจบูมขึ้นมาก่อน นะแล้วตอนนี้มีหลายๆอย่างที่ ดึงเศรษฐกิจที่ผลิตสินค้าอยู่นอกประเทศเข้ามาที่ประเทศนี้ ยกตัวอย่างลูกสาวพี่ทำงานโรงงานยาสูบตอนนี้ตั้งอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนา เขากำลังดึงโรงงานที่ผลิตอยู่ต่างประเทศแล้วต้องเสียภาษีหนักๆเนี่ยกำลังดึงเข้ามาผลิตที่ประเทศอเมริกา เพื่อที่จะ ให้คนอเมริกามีงานทำเพิ่มขึ้น
ครับเช่นเดียวกับเพนนีแซ่ตั้งไมเออร์ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสหรัฐเชื้อสายไทยจากเมืองลากูน่าบีชในแคลิฟอร์เนียนะครับบอกว่าแม้เธอจะเชื่อในนโยบายแนวก้าวหน้าจากฝั่งเดโมแครตที่มุ่งสร้างความเท่าเทียมและสมดุลแต่ปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจก็ถือเป็นเหตุผลสำคัญที่มีส่วนชี้ขาดผลการเลือกตั้งครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเห็นว่ามันกำลังแย่ พอรู้สึกว่าทรัมป์เนี่ยขึ้นมาแล้วทาง Republican ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า economy เขาเชื่อว่าจะดีขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเมืองจีนเนี่ยเขากำลังตี US เยอะใช่ไหมคะทางนี้ทางทรัมป์นี่เขาก็จะเชื่อว่าทางฝ่ายอเมริกาควรที่จะดึง คนอเมริกันกลับมาทำงาน ถ้าจะดูจริงๆแล้วเนี่ยผลประโยชน์ของ คนฝรั่งเนี่ยโรงงานที่ขายรถหรือทำรถเนี่ยปิดไปเพราะว่าถูกตลาดของเอเชียตีหมดเลยใช่ไหมคะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาพยายามดึงของคนของเขาที่อเมริกาคืนมา
ก็ไม่เป็นกังวลเนาะ
ครับส่วนจิรพันธ์ชไนเดอร์
แต่ก็คือว่า
พยาบาลจากนครลอสแอนเจลิสนะครับบอกกับ VOA Thai ถึงความกังวลในแนวทางของว่าที่ผู้นำคนใหม่นะครับว่าอาจจะมุ่งนโยบายสนับสนุนไปยังกลุ่มเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในระดับบนมากกว่ากลุ่มชนชั้นกลางหรือคนทำงานในระดับรากหญ้าขณะเดียวกันก็รู้สึกเสียใจในผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ
เสียใจนิดนึง เสียใจนิดนึงเพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้หญิงเราก็อยากจะเห็น ผู้หญิงที่มีความสามารถขึ้นมาทำอะไรดีๆให้กับประเทศที่เคยเป็นที่หนึ่ง พี่ใช้คำพูดที่เคยเป็นเพราะ พี่อยู่ที่นี่มาก็20 ปี ความเป็นที่หนึ่ง ของประเทศที่พี่มีอยู่ก็คือเหมือนบ้านเกิดครั้งที่สองของพี่ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่พี่เป็นห่วงคือ เขาไม่ดูแลคนของเขา เข้าใจไหมคะคือ US citizen เนี่ยก็คือคนของเขาคนของประเทศเขาเขาจะไม่ดูแลตรงนั้นเขาจะไปดูแลคนที่ใหญ่กว่าคนมี power ก็คือไป connection ไปดึงคนนั้นมาคนนี้มาแต่ไม่โฟกัสตอนคนตัวเล็กๆประชาชนเล็กๆอย่างเราคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำพ่อค้าแม่ค้า
รู้สึกตกใจฮะ
ครับ
แต่ไม่ได้ตกใจว่าทรัมป์ชนะ
ชาคริตอาชวะอำรุงอายุ 47 ปีผู้มีสิทธิเลือกตั้งสหรัฐเชื้อสายไทยที่เมืองแพลนเทชันนะครับในรัฐฟลอริดาบอกว่ารู้สึกตกใจกับผลการเลือกตั้งแต่ก็ยอมรับได้ขณะเดียวกันก็เชื่อว่านโยบายด้านผู้อพยพกับการตัดสวัสดิการสังคมจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อคนไทยในอเมริกามากที่สุดครับ
เยอะ เขาพูดตลอดเลยว่าเขาจะ mass deportation แล้วจะทำให้ immigration เนี่ยมันยากขึ้น แล้วพรรค Republican เนี่ยพูดมาสักพักแล้วว่าจะต้องตัด Social Security Medicare Medicaid อะไรพวกนี้ซึ่ง ในฐานะคนไทยและเพื่อนคนไทยที่พี่รู้จักส่วนมากเลยเนี่ยเป้าหมายในชีวิตในการอยู่อเมริกาก็จะมี2ข้อหนึ่งก็คือทำงานทำงานทำงานสะสม Social Security จนถึงอายุเกษียณก็ย้ายกลับเมืองไทยได้เงิน Social Security ไปใช้ที่เมืองไทยสองก็คืออยากจะเอาลูกเอาหลานหรือว่าแต่งงาน พา คนที่เรารักมาอยู่ที่อเมริกาด้วยทีนี้ถ้าเกิดว่า รัฐบาลใหม่ของทรัมป์ ยกเลิก Social Security หรือทำให้ Immigration เนี่ยมันลำบากยากเย็นขึ้นมันก็กระทบกับคนไทยนะฮะก็ หวังว่าเขาจะไม่ไปไกลถึงขนาดนั้น
ครับส่วนคุณสมยศทวีล่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งเชื้อสายไทยในลอสแอนเจลิสตั้งความหวังขอให้ผู้นำสหรัฐให้การสนับสนุนคนเชื้อสายไทยในอเมริกามากขึ้นครับ
แต่หวังว่าประธานาธิบดีคนใหม่นั้นก็จะเล็งเห็นความสำคัญของชุมชนชาวไทยที่อยู่ใน มลรัฐต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือความเป็นคนไทยของเรา ให้ มีส่วนร่วม ในการร่วมสร้างชาติ ที่เรา มาอาศัยอยู่ตรงนี้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับนั่นก็เป็นความเห็นของคนไทยในอเมริกาที่มีต่อผลการเลือกตั้งในสหรัฐ ซึ่งก็แน่นอนนะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยครับ